เรามักจะได้ยินกันบ่อยๆ ใช่ไหมครับว่าประวัติศาสตร์เนี่ยถูกเขียนขึ้นโดยผู้ชนะ แต่เคยสงสัยกันไหมครับว่า แล้วถ้าวันหนึ่ง คนที่เคยถูกมองว่าเป็นผู้แพ้ ลุกขึ้นมาขอเล่าเรื่องในมุมของตัวเองบ้างล่ะ จะเกิดอะไรขึ้น วันนี้เราจะมาคุยกันถึงหนังสือเล่มหนึ่งครับ ที่ชื่อว่า A History of Burma หรือประวัติศาสตร์พม่า เขียนโดยหม่องทินอ่อง ซึ่งบอกเลยว่ามันไม่ใช่แค่หนังสือธรรมดาธรรมดานะครับ แต่มันคือการประกาศอิสรภาพทางความคิด ที่เปลี่ยนวิธีที่คนพม่ามองอดีตของตัวเองไปเลย หัวใจของเรื่องทั้งหมดมันอยู่ตรงนี้เลยครับ มันคือการปะทะกันของเรื่องเล่าสองเวอร์ชัน เวอร์ชันแรกคือประวัติศาสตร์ที่เขียนโดยเจ้าอาณานิคมชาวตะวันตก แต่อีกเวอร์ชันหนึ่งก็คือเสียงของนักวิชาการพม่าเองที่ลุกขึ้นมาบอกว่า เดี๋ยวก่อน เรื่องจริงมันต้องเล่าแบบนี้สิ เอาละครับ วันนี้เราจะคุยกันเรื่องอะไรบ้างหนึ่งเลย มาทำความรู้จักกับเสียงจากพม่าคนนี้กันก่อน จากนั้นเราจะย้อนไปดูวัฏจักรแห่งมหาราชวงศ์ที่ยิ่งใหญ่ของเขา แล้วก็มาถึงจุดที่อาณาจักรล่มสลาย ก่อนจะไปดูกันว่า แล้วประวัติศาสตร์ผ่านสายตาใหม่มันเป็นยังไง และสุดท้ายเราจะมาปิดท้ายกันด้วยคำถามสำคัญที่ว่าไอ้เรื่องที่เราฟังๆกันเนี่ย เรื่องเล่านี้เป็นของใครกันแน่ โอเคครับ งั้นเรามาเริ่มกันที่จุดแรกเลย เสียงจากพม่า มาดูกันว่านักประวัติศาสตร์ที่ลุกขึ้นมาท้าทายจักรวรรดิคนนี้ เขาเป็นใคร คือโปรไฟล์ของหม่องทินอ่องนี่น่าสนใจมากเลยนะครับ ลองคิดดูสิ เขาเกิดในปี 1908 ซึ่งตอนนั้นพม่ายังอยู่ใต้การปกครองของอังกฤษ แถมยังได้ไปเรียนถึงสถาบันชั้นนำของตะวันตกเลยนะ ทั้งออกซฟอร์ดทั้ง LSE แต่แทนที่เขาจะใช้ความรู้ที่ได้มารับใช้จักรวรรดิเขากลับทำในสิ่งตรงกันข้ามเลยครับ คือเอามันมาเป็นอาวุธนี่แหละ เพื่อรื้อแล้วก็เล่าประวัติศาสตร์ของชาติในมุมของคนพม่าเอง ซึ่งนี่แหละคือจุดที่น่าทึ่งมาก คือเราต้องเข้าใจบริบทก่อนนะครับว่าก่อนที่หม่องทินอ่องจะเขียนหนังสือเล่มนี้เนี่ยประวัติศาสตร์พม่าที่คนส่วนใหญ่ โดยเฉพาะคนนอก รู้จักกันเนี่ยมันถูกเขียนโดยนักประวัติศาสตร์ตะวันตกอย่าง DGE Hall ซึ่งแน่นอนว่ามุมมองมันก็จะเป็นแบบคนนอกมองเข้ามา มองพม่าเป็นแค่ส่วนหนึ่งของจักรวรรดิอังกฤษ แต่หม่องทินอ่องเนี่ยเขาทำสิ่งที่เรียกว่าพลิกโต๊ะเลยครับ คือเขาบอกว่าไม่ แล้วก็เขียนประวัติศาสตร์จากมุมของคนใน เพื่อจะบอกกับโลกดัง ๆ ว่าพม่ามีเรื่องราวของตัวเองนะ และมันก็ยิ่งใหญ่กว่าที่คุณคิดไว้เยอะเลย ทีนี้เพื่อที่จะเข้าใจมุมมองของเขาให้ลึกซึ้งขึ้น เราต้องลองไปดูเนื้อหาในหนังสือของเขาครับ ไปดูประวัติศาสตร์ที่เขาอยากจะเล่า ซึ่งมันไม่ใช่แค่เรื่องสั้นๆนะครับ แต่มันคือมหากาพย์ของอาณาจักรต่างๆ ที่ทั้งรุ่งเรืองและล่มสลาย ต่อเนื่องกันมาเป็นพันๆปีเลยทีเดียว หัวใจหลักในทฤษฎีของหม่องทินอ่องก็คือ คำว่าวัฏจักรนี่แหละครับ เขาบอกว่าประวัติศาสตร์พม่าเนี่ยนะ ไม่ได้หยุดนิ่งแล้วรอให้ฝรั่งมาเจอ ไม่ใช่เลย แต่มันขับเคลื่อนด้วยพลังของตัวเองมาตลอด คือมันจะมีวงจรของมัน มีการก่อตั้งรุ่งเรืองสุดขีด แล้วก็ค่อยๆ เสื่อมลงวนลูปไปแบบนี้ ซึ่งนี่แหละครับ คือกรอบคิดที่เขาใช้เพื่อให้เราเข้าใจประวัติศาสตร์พม่าในแบบของพม่าจริง แล้วพอเราซูมเข้าไปดูในไทม์ไลน์นะครับ โอ้โห มันยิ่งใหญ่มากจริง ๆ เริ่มตั้งแต่ศตวรรษที่ 11 เลยนะ อาณาจักรพุกามยุคแรกที่เป็นยุคของการรวมชาติ สร้างวัดวาอารามที่อลังการมากๆ จากนั้นก็ส่งต่อไปที่อาณาจักรอังวะ แล้วก็อาณาจักรตองอูที่เรารู้จักกันดี ในฐานะยุคแห่งการขยายอำนาจ จนมาถึงราชวงศ์สุดท้ายก็คือราชวงศ์คองบอง คือแต่ละยุคแต่ละสมัยเนี่ยมันคือเครื่องยืนยันความยิ่งใหญ่ของอารยธรรมนี้ทั้งนั้นเลยครับ แล้วภาพนี้นะครับ คือมันเห็นภาพชัดมาก ทุ่งเจดีย์แห่งพุกาม ลองนึกภาพดูสิครับว่าครั้งหนึ่ง เคยมีเจดีย์นับพันพันองค์ตั้งตระหง่านอยู่ตรงนี้ มันคือหลักฐานที่จับต้องได้เลยนะ ถึงพลังศรัทธา ถึงความมั่งคั่งของอาณาจักรในยุคแรก ๆ และที่สำคัญมันเป็นเครื่องยืนยันว่าเรื่องราวของชาติเนี่ยไม่ได้เพิ่งมาเริ่มตอนที่อังกฤษเข้ามานะ แต่มันมีรากฐานที่ลึกและยิ่งใหญ่กว่านั้นเยอะ หรืออย่างสถาปัตยกรรมสวยๆ พวกนี้ครับ ไม่ว่าจะเป็นวัดอนันดา หรือวัดธรรมยันจี คือมันยิ่งตอกย้ำเข้าไปอีกว่าอารยธรรมในยุคพุกามเนี่ยมันสุดยอดขนาดไหน นี่คือมรดกที่คนพม่าภูมิใจมากนะครับ แล้วมันคือความยิ่งใหญ่ที่เกิดขึ้น ก่อนที่เรื่องราวของพวกเขาจะถูกคนนอกเข้ามาเขียนทับซะอีก เอาละครับ หลังจากที่เราเห็นความรุ่งเรืองมาเป็นพันปี ตอนนี้เรากำลังจะเดินทางมาถึงจุดที่เรียกว่าเป็นจุดเปลี่ยน จุดแตกหักที่สำคัญที่สุดในประวัติศาสตร์นี้เลยก็ว่าได้ นั่นคือตอนที่อาณาจักรต้องล่มสลายลง เมื่อราชวงศ์คองบอง ราชวงศ์สุดท้ายต้องเผชิญหน้ากับมหาอำนาจอย่างจักรวรรดิอังกฤษ ภาพนี้มันคือจุดเริ่มต้นของจุดจบจริง ๆ ครับ เดือนพฤศจิกายนปี 1885 ตอนที่กองทัพอังกฤษบุกเข้าไปถึงมันทะเล ซึ่งเป็นเมืองหลวง มันไม่ใช่แค่การรบกันธรรมดานะครับ แต่มันคือการปะทะกันของโลกสองใบเลย แล้วโลกใบเก่าที่อยู่มาเป็นพันๆปีกำลังจะถึงจุดสิ้นสุดแล้ว และภาพนี้ โอ้โห มันคือภาพที่สะเทือนใจมาก เป็นเหมือนหัวใจของความบอบช้ำทั้งหมดเลยครับ พระเจ้าทีบอ กษัตริย์องค์สุดท้ายของพม่ากำลังถูกคุมตัวออกจากพระราชวัง วินาทีนั้นล่ะครับ ที่อำนาจอธิปไตยของชาติมันสิ้นสุดลงอย่างเป็นทางการ เป็นภาพที่มันสะท้อนความสูญเสีย แล้วก็เป็นบาดแผลในประวัติศาสตร์ที่มันลึกมาก และฉากสุดท้าย คือการเนรเทศ พระเจ้าทีบอถูกบังคับให้ลงเรือ ล่องไปตามแม่น้ำอิรวดี เพื่อไปใช้ชีวิตที่เหลือในอินเดียโดยที่ไม่มีวันได้กลับมาอีกเลย มันคือการถอนรากถอนโคน สัญลักษณ์สุดท้ายของความเป็นอิสระออกไปจากแผ่นดินเกิดของตัวเอง และนั่นก็คือการปิดฉากประวัติศาสตร์ยุคราชวงศ์ของพม่าอย่างสมบูรณ์แบบ โอเค เมื่อเหตุการณ์มันเจ็บปวดขนาดนี้ คำถามก็คือ แล้วหม่องทินอ่อง เขาเล่าเรื่องนี้แตกต่างจากบันทึกของฝั่งอังกฤษยังไงล่ะ ความแตกต่างมันอยู่ตรงนี้ครับ อย่างแรกเลย เขาเอาคนพม่ามาเป็นศูนย์กลางของเรื่อง ไม่ใช่เอาเจ้าอาณานิคมมาเป็นพระเอก 2. เขาเน้นย้ำเรื่องการต่อสู้ เรื่องการไม่ยอมแพ้ของคนพม่า และ 3. ข้อนี้สำคัญมากๆ เขามองว่าช่วงเวลาที่เป็นอาณานิคมเกือบ100 ปีเนี่ย มันเป็นแค่การหยุดชะงัก เป็นแค่ช่วงเวลาสั้นๆ ที่เข้ามาแทรก ไม่ใช่บทสรุปของประวัติศาสตร์ชาติที่ยิ่งใหญ่และยาวนาน ถ้าจะพูดให้ชัดๆ เลยก็คือ เขาไม่ได้เขียนประวัติศาสตร์ของ British Burma คือพม่าในฐานะเมืองขึ้นของอังกฤษ แต่เขากำลังเขียนประวัติศาสตร์ของชาติพม่า ชาติที่มีตัวตน มีจิตวิญญาณเป็นของตัวเอง ซึ่งมันแยกขาดออกจากประสบการณ์ตอนเป็นอาณานิคม คนละเรื่องกันเลย ทีนี้มาถึงหัวข้อสุดท้ายกันครับ แล้วทำไมล่ะ ทำไมหนังสือเล่มนี้และวิธีคิดแบบนี้ มันถึงยังสำคัญ ยังส่งผลมาจนถึงทุกวันนี้ เพราะว่ามรดกที่แท้จริงของหนังสือเล่มนี้ มันไม่ใช่แค่ข้อมูลวันที่หรือชื่อคนนะครับ แต่มันคือสิ่งที่เรียกว่าการประกาศอิสรภาพทางปัญญา มันคือการประกาศกร้าวเลยว่า ถึงแผ่นดินเราจะเคยถูกยึด แต่อดีตของเรา เรื่องราวของเรา ความคิดของเราจะยังคงเป็นของเราเสมอ มันคือการยืนยันความเป็นชาตินั่นเองครับ มันมีคำพูดหนึ่งในคำนำของหนังสือครับ ที่พูดถึงตัวหม่องทินอ่องได้ดีมาก เขาบอกว่าชีวิตของนักวิชาการน่ะจะรู้จักได้ดีที่สุดก็จากหนังสือที่เขาเขียนขึ้นมาเองนั่นแหละ ซึ่งมันก็จริงเลยครับ เพราะหนังสือเล่มนี้แหละ คือตัวตน คือมรดกที่ทรงพลังที่สุด ที่เขาทิ้งไว้ให้กับคนรุ่นหลัง และทั้งหมดที่เล่ามานี้ ก็อยากจะฝากคำถามสุดท้าย ไว้ให้เราได้กลับไปคิดกันต่อนะครับว่า เวลาที่เราอ่านประวัติศาสตร์ ไม่ว่าเรื่องอะไรก็ตาม เคยลองหยุดแล้วถามตัวเองดูสักนิดไหมครับว่า เรื่องเล่าที่เรากำลังอ่าน หรือกำลังฟังอยู่นั้น แท้จริงแล้วมันเป็นเรื่องของใคร หรือเป็นเสียงของใครกันแน่